สวัสดีครับ พบกับรายการ Japan Bike Way นะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ ข้อมูลดีๆ แนวคิดดีๆ เกี่ยวกับ รถญี่ปุ่น แล้วเราจะมาพูดคุยกันกับ ผู้ชายคนหนึ่งที่ ได้เล่นรถญี่ปุ่น มีโอกาสได้ไปอยู่ญี่ปุ่น มีโอกาสได้เห็นการเล่นแล้วก็สิ่งต่างๆที่ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นบ้านกำเนิดของรถญี่ปุ่นเลย วันนี้เรามาคุยกับใคร เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
อ้าวนะครับบางคนอาจจะรู้จักผมแล้วนะครับแต่บางคนยังไม่รู้จักนะครับผมชื่อต๋อยครับอยู่เป็นคนจังหวัดเชียงรายครับผม
อ่า
ก็ไปอยู่ญี่ปุ่นประมาณ14ปีได้ครับผม
14 ปี
14ปี
นี่ก็คือไปอยู่ไปทำงานไปกินเลยนะ
อยู่ดูหน้าตาก่อนนี้
<laughs> เนี่ยก็คือเดี๋ยวเริ่มเราต้องแนะนำให้ท่านผู้ชมก็คือต้องเริ่มต้นทำความรู้จักก่อน คือคุณเล่นรถญี่ปุ่นเหมือนกัน
ใช่
ก็คือที่ผ่านมาที่เรารู้จักกันมาก็คุณเล่นรถญี่ปุ่นมา
ใช่ครับ
แล้วก็เล่นค่อนข้างที่จะแบบ ลึกอะ
ใช่
เล่นลึกไม่ลึกไม่เปล่า คุณมีอะไหล่ลึกด้วย
ใช่
ตอนนั้นในสมัยที่แบบเขาเล่นกันอยู่คุณสามารถที่จะหาอะไหล่ดีๆได้
ใช่
แล้วมาจนวันที่ผ่านๆมาคุณอยู่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่
คุณสามารถที่จะช่วยเหลือนักเล่นในบ้านเรา
ได้หลายคน
ได้หลายคน
เพราะว่าเขาหาไม่ได้
รถจบได้ก็หลายคน ใช่ไหม
<laughs> เขาต้องมาหาผม
ก็คือเหมือนกับว่าคุณมีโอกาสที่ได้ไปญี่ปุ่นอยู่ญี่ปุ่นแล้วคุณได้ไปเจออันนี้เล่าให้เราฟังหน่อยดีว่า คนเล่นญี่ปุ่นเนี่ยที่ญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น
อ่ะ
เล่นรถเหมือนคนไทยไหม
เหมือนไหมไม่เหมือนครับ คือเขาจะมีมุมมองการคิดอีกแบบหนึ่งคือ เขาเรียกแบบว่ารักจริงเล่นจริงลึกจริง
อนุรักษ์
อนุรักษ์
ยังไง
คือยังไงล่ะเขาจะเก็บทุกรายละเอียดของรถ
อะไรที่มันใช่คือต้องใช่เลย
ใช่คือนิสัยคนไทยคืออย่างนี้นะครับ
อืม
อยากให้รถเสร็จเร็วขี่เร็ว อยากให้แบบว่าได้ขี่เร็วๆแต่ถ้าญี่ปุ่นไม่ใช่
อ่ะ รอได้
รอได้สำหรับตัวผมรถผมมีที่ญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ที่ว่าใช้งานได้มี2คัน มี CL72 ปี64แล้วก็มี CS72 ปี61
อืม
แต่ละคันนี่ CL72 นี่ผมรอ4ปีครับ
โอ้รออะไรเนี่ย 4 ปีนี้รออะไร
กว่าจะได้ขี่ รออะไรครับ
รออะไร
รออะไร
สุดยอด
อืม
CL72 นี่รอกี่ปีแล้วอีกคันหนึ่งนี่รอกี่ปีเนี่ย
อีกคันหนึ่งประมาณ2ปีครับ
ก็รออะไรเหมือนกัน
เพราะว่าหนึ่ง
ทำไมที่ญี่ปุ่นหาอะไรยากเหรอ
หาอะไรไม่ยากครับถามผมว่าทำไมใช่ไหม
อ่า
คนที่ทำรถให้ผมเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมาก
เป็นช่างที่ญี่ปุ่น
ใช่เป็นเพื่อนด้วย
อืม
นับตั้งแต่ยางหน้ายางจนถึงท้ายยาง
อืม
ขี่แล้วคุณต้องปลอดภัย
อ่า
ต้องอย่างนี้นะฮะญี่ปุ่นยางห้ามแตกต้องเป็นยางใหม่
อืม อืม
สมมติทำเครื่องเซ็ตเครื่องอะไรเสร็จก็จริงเครื่องพร้อม เขาต้องลองขี่ครับเขาเอารถผมไปขี่ประมาณเกือบครึ่งปีขี่แทบจะทุกวัน
อ๋อ ขี่เพื่อใช้งานให้จริงให้ได้
ใช้ยางที่จริงให้ได้เวลาขี่จะไม่มีปัญหา
อืม
จะปัญหาเหมือนคนไทยเลี้ยงไข่ญี่ปุ่นไม่มีครับรถผม ทำจบแล้วจบเลย
อ่า ก็คือไม่มีการมาแก้อะไรคือเขาต้องใช้งานก่อน
ก็เหมือน มาแก้อะไรอาจจะมี นิดๆหน่อยๆคือการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อ่า
หัวเทียนทองขาวอัดยางอาจจะสึกแค่นี้ฮะปัญหาของรถอาจจะมีซีลนิดๆหน่อยๆแค่นี้ครับ
อ่า เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าในกรณีเคสไทยใช่ไหมฮะ
อ่า
เร่งช่างครับ
อยากจะได้แล้วอยากจะขี่แล้วอยากออกทริป
อยากจะได้อยากจะขี่อยากจะออกทริปโอ้ยิ่งมีงานประกวดรถนี่ไม่ได้ละต้องไปเฝ้าช่างทุกวัน
ไม่ได้ อืมอันนี้ก็คือวิธีการเล่นของที่นู่นกับที่นี่อะ
ใช่
ทั้งคนเล่นและทั้งช่างเนี่ยมุมมองเขาจะแตกต่างจากบ้านเรา
ใช่ เพราะว่าช่างของผมเนี่ยเขาเป็นคนขี่ด้วยเขาเป็นคนชอบออกทริป
อืม
เขาจะรู้วิธีการทำรถให้รถเป็นอะไรยังไง
อ่า
ก่อนที่รถจะถึงคุณเงี้ยอย่างผมทำรถให้คุณ
อ่า
อ่ะ ผมจะไม่มีคำพูดอะไรเลยนอกจากว่าขอบคุณมากครับ คุณเป็นช่างที่ดีมากอะไรเงี้ยเขาจะพูดกับผมแบบนี้
อ่า อ่า
อ่ะ คือ อีกอย่างหนึ่ง พูดยังไงดี เขาขี่แล้วอีกอย่างคนญี่ปุ่นเนี่ย ผมไปออกทริปมาล่าสุดนี่คือผมเป็นคนอายุน้อยที่สุดในกลุ่ม
อ่า
เขาก็เคยถามเหมือนกันว่าทำไมถึงชอบรถโบราณ
อ่าแล้วคุณตอบเขาว่า
ใจมันรัก
นะส่วนใหญ่แล้วทุกคนผมว่านะ
<laughs> ใจมันรัก
ใจมันรัก
อืม
ก็คราวนี้คือพูดถึงว่าช่างแล้วก็คนเล่น
อ่ะฮะ
มุมมองของ คนญี่ปุ่น
ใช่
ที่เขารักรถเขาเล่นแบบนี้บ้านเราเล่นอีกแบบหนึ่งก็คือรีบอยากได้ใจร้อนแล้วช่างเองก็รีบทำเพราะว่า
ใช่
มีงานเยอะแต่ผมอยากจะรู้แล้วคราวนี้ว่าถ้าเกิดว่าช่างของคุณที่ทำรถเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำหนึ่งคันของคุณต้องใช้เวลาในครึ่งปีแล้วเขาจะกินอะไรอะ
ใช่
รถคันอื่นไม่ต้องทำเหรอ
มัน เขาไม่ได้ทำเป็นอาชีพครับ
ใจรักเหมือนกัน
ใจรักเหมือนกัน
ทำเพราะว่าอยากจะทำให้รถมันมีชีวิต
ใช่ ถูกต้องครับเหมือนเขาไม่ได้ประกาศตัวเองว่าเออร้านตัวเองว่าเป็นร้านซ่อมนะไม่ใช่
เป็นซ่อมนะ ไม่ใช่
คุณรอได้คุณรอคุณรอไม่ได้
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ
คุณหาที่อื่นเลย
หาที่อื่นเลย
แล้วบ้านเราจะมีตลาดนัด
ใช่
จตุจักร กรีนตอนนี้นะยิปซีแล้วก็ตาม
ใช่ครับผม
Facebook หรือตามอะไรญี่ปุ่นมีไหม
ครับผม มีครับม
ก็คือใน Facebook เหมือนกัน
ี ในเฟซนี่ส่วนใหญ่จะเป็นที่ตลาดนัดกันนะฮะเพราะว่า
อ่า
มันก็เหมือนทั่วไปคือมีขายหมดทุกอย่าง
อืม
ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ
อ๋อ
รถยนต์มอเตอร์ไซค์
คือเป็นตลาดรถเก่า
แต่รถเก่า
กลางคืนกลางวัน
กลางวันครับ
เป็นกลางวันด้วย
ใช่
ที่เมือง
ต้องถามนี่ต้องกี่โมง
ต้องถามว่ากี่โมงถึงกี่โมงแล้วที่เมืองอะไร
<laughs> ตี 5ครับ
ตีห้าตีห้าของญี่ปุ่นอ่ะหรือว่าตีห้าบ้านเรา
ผม ใช่ ตี 5ญี่ปุ่น
ตีห้าญี่ปุ่นมีแล้ว
มีแล้ว
คนแม่งก็มาเดินด้วย
ไฟฉายครับ
โอ้ สุดแล้วถึงกี่โมง
ถึง10 โมง
อ๋อมีแค่ระยะเวลาสั้น
ใช่เพราะว่าการเช่าสถานที่ค่อนข้างจะสูง
ๆราคาสูง
และอีกอย่างหนึ่งคือ กฎหมายเขาค่อนข้างจะเข้มงวด
เรื่อง
การส่งเสียงดัง
อ่า
อย่างเงี้ยมันจะเป็นการรบกวนเพื่อนคนที่อยู่ข้างๆอะไรอย่างงี้เขาอาจจะโทรแจ้งความอะไรเงี้ยตำรวจมาก็คือเขาก็จะห้ามจัดตรงนั้นเลยเพราะว่าเคสเนี้ยมีบ่อย
อืม
อืม
คนขายเยอะไหม
เยอะมากครับ
คนเดินก็เยอะตาม
เอากี่ล้านดีกว่า
จริงเหรอ
จริง
ประมาณได้ปะ
200
200กว่าล้านนี่คือเป็นร้านอะไรขายอะไรอย่างเดียวแต่ว่ามันหลากหลาย
เปิดท้ายเปิดท้ายครับ
ก็คือรถจอดปุ๊บเปิดท้าย
เปิดท้ายใช่ครับ
แล้วก็มีรถมาขายไหมรถมอไซค์แบบ
มี
มีด้วย
ส่วนใหญ่มีครับก็คือเอาง่ายๆมันจะเป็นทางเข้าใช่ไหมฮะเขาต้องเก็บตังค่าจอด
อ่ะ
ค่าเช่า
อืม
ค่าเช่าที่ใช่ไหมฮะเก็บตรงนั้นเลย
มีล็อกประจำปะ
ล็อกประจำไม่มีครับใครมาถึงใครไปก่อนได้ก่อน
ใครไปก่อนได้ก่อน
ก็ช่วงที่ว่าจอดรอปุ๊บเนี่ย ใครอยากได้ของดีก็ไฟฉายไปส่องเลยเดินไปแล้วเคาะกระจก คันนี้เท่าไหร่
อืม
จ่ายตังค์เลยเดี๋ยวไปตามเอา
เหรอ
อย่างนั้นเลยครับ คำว่าของดีนี่มันไม่ใช่ว่าเราต้องมารอนะครับคุณต้องเดินไปหามันครับตรงตลาดนัด
ผมว่าเหมือนกันนะของดีบางครั้งเนี่ยมันไม่ต้องไปที่ตลาดนัดหรอกที่ไหนก็ตาม
ใช่ ใช่
คุณถ้าคุณคิดว่าของดีจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะรอให้เขานำเสนอไม่ได้ไม่ทันเขา
ใช่ ใช่ครับ
คุณต้องตามไปหาเขาบางสิ่งบางอย่างต้องอ้อนวอนด้วยซ้ำ
ใช่ ผมตื่นผมขับรถจากบ้านไปตลาดนัด
อืม
ประมาณ2 ชั่วโมง ก็คิดดูดิว่าเขาเปิดตี 5ผมต้องไปกี่โมงผมต้องตื่นแต่ตี 2
โอ้โห สุดยอด
แล้วทำไมมีแต่คนถามว่าทำไมพี่ถึงมีของ
อ่า
เพราะใจมันรักไงมันอยากจะไป มันจะมีอยู่ประมาณ2ตลาดถึง3ตลาดที่ผมเดินอยู่ เขาจะสลับกัน
อ่า
มันแต่ละที่แต่ละจังหวัดจังหวัดที่ผมไปมันก็จะมีจังหวัดอิบารากิ แล้วก็ไซตามะ
อ่า อ่า
แล้วก็ไอคานากาวะ
อ่า
อืมตลาดแต่ละตลาดก็คือคนขายคล้ายๆกัน
คนเดิมไหม
แต่บางที เยอะครับบางทีมันก็จะมีขาจรมา
อ่า
ขาจรมานะครับคือโอกาสของเรา
เพราะว่าเขาจะเป็นของหลุด
เขาเรียกว่าของหลุดไหมมันจะเป็นลักษณะที่ว่าการไปเหมาร้านอะไรร้านหนึ่งที่ว่าเขาเลิกทำ
อ่า
แล้วคนคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ๋อ
นึกภาพออกไหม
นึกออกคนไทยก็มีเมื่อก่อน
มีมาปุ๊บ วางตุช
ก็คนก็
ถ้าคุณเข้าเป็นคนแรกล่ะ
เลือกมันเลย
ผมไม่เลือกครับ
เอาให้หมด
เอาให้หมดคือตรงนั้นเป็นจังหวะของเราละ
อ่าถูกต้อง
ถ้าผมไม่คว้าคนอื่นเขาคว้าผมคว้านี่คือผมสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้เยอะ
ใช่รวมถึงคนไทยเลย
เพราะผมไม่ได้ว่าเอามาเก็บไว้ตัวเอง
อืม
คืออันไหนที่ว่าสามารถแบ่งปันได้คือการแบ่งปันผมคิดอย่างนี้เวลาผมเดือดร้อนเขาก็ต้องช่วยผม
อืม
แต่เวลาเขาเดือดร้อนเราก็ช่วยเขา
อืม
การเล่นรถต้องมีน้ำใจครับ
อืมใช่ครับถูกต้องก็คือเหมือนกับว่า คุณหนึ่งคนนะคุณสามารถช่วยคนเล่นคนไทยได้เยอะเลยนะเพราะว่าที่ผมรู้มาก็คือว่าคนไทยที่เป็นเพื่อนคุณเพื่อนกัน
ครับ
แล้วก็เล่นด้วยกันปากต่อปาก ก็ต้องเข้ามาหาคุณ ถ้ารู้ว่าคุณมาเมืองไทยแบบเนี้ยเนี่ยคือต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณต๋อยเนี่ยเขาอยู่ที่ญี่ปุ่นทำงานที่ญี่ปุ่น
ครับ
แต่ว่านานๆจะกลับมาที่เมืองไทยทีพอกลับมาปุ๊บรายการเราก็ไม่พลาดที่จะไปดึงตัวพามานั่งพูดคุยกันเพื่อที่ว่าบางทีจะได้ให้รู้ว่า มุมมองการเล่นรถของคนญี่ปุ่น เพราะว่าเขามีโอกาสมีประสบการณ์มาให้มาเล่าสู่กันฟังแล้วคือเราจะรู้จริงว่าอะไรที่แม่งแท้ เทียมเห็นได้เห็นงั้นไหมมีของเทียมไหมญี่ปุ่นที่มีของมีไหม
อ๋อ มีครับโอ้อย่างเยอะ
เทียมจากบ้านเราไปป่ะเนี่ย
อย่างเยอะ
ใช่ไหม
<laughs> เยอะ อ่ามีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
อย่างเช่นอีกเรื่องนึงก่อน
อีกเรื่องหนึ่งคือบางคนนะฮะเข้าใจผิดในเรื่องหลายๆเรื่องนะฮะ อะไหล่เนี่ย มันพูดยากนะเป็นเรื่องที่ว่าซับซ้อนมากอะไหล่แท้กับอะไหล่เทียมเนี่ยบางคนมองอะไหล่เทียมเป็นอะไหล่แท้ บางคนมองแท้เป็นเทียม
อืม อ่า
อ่า
ก็มี
ก็มี
งานเก่า
งานเก่างานใหม่อีก
คนก็ไปตีว่าเป็นแท้หมด
ใช่ ตรงเนี้ย
อืม
ข้อมูลตรงเนี้ยผมสามารถให้ได้นะ
อืม
ถ้าใครต้องการ
อืม
พี่อย่างนี้มันยังไงยังไงปรึกษาผมได้แท้ไหมแท้ไหมเทียมไหม
แท้ไหม แท้ไหมเทียมไหม แล้วมันไม่ใช่แค่แท้ไหมเทียมมาด้วยนะถ้าแท้แล้วปีอะไรอีก
ใช่ ปีอีก มันค่อนข้างที่ว่าจะซับซ้อนแล้วก็ลึกซึ้งมากเพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนอะไหล่กันตลอดอะไหล่เหลือจากปีนี้เขาจะมาใช้อีกปีหนึ่ง
อ่า
มีอย่างนี้ด้วยนะฮะ
เหรอ
เอออีกปีหนึ่งเหลือเขาก็จะมาใช้อีกปีหนึ่ง อ่ะผมถามว่าเขาเหลือเขาจะไปทำอะไรเขาก็ขายไม่ได้เขาต้องมาใส่รถขายถูกไหมฮะ
อืม
เหมือนคันล่าสุดนี่เป็น CB 92ครับ
อ่า
ปี63ก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน พอดีเป็นรถที่ว่า เขาเรียกว่ายังไงเอ่ยเป็นรถมือหนึ่งเป็นรถคนแก่คนนึง
อ่า เป็นรถมือเดียวเลย
มือเดียวเขาซื้อตอนอายุ20
โอ้โห
แล้วไม่เคยผ่านมือใครผ่านมือแกคนเดียว
อ่า
พอดีมีเพื่อนนะฮะฝากช่วยดูให้หน่อยผมก็ไปจัดมา เราก็มาดูรถหลายๆจุด มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
Detail
สีรองพื้น
อ่า
คือโช้คหน้ารถคันนี้เป็นปีลึกมาก เพราะว่ามันจะมีรอยถลอกของสีรถมันจะเป็นรถเป็นสีดำใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
แต่ทำไมพื้นสีรองพื้นเป็นสีน้ำเงิน
อ่า
อ่ะเป็นจุดคิดอีกละ นี่ไงฮะ
คือไม่เคยทำสีด้วยรถไม่เคยทำสีเลย
รถไม่เคยทำสี
อ่า
แห้งเดิมแต่ทำไมสีรองพื้นเป็นสีน้ำเงินนี่แหละฮะมันเป็นคำว่าอะไรเหลือจากอีกปีหนึ่งเขาก็มาใช้เรื่อยๆบางครั้งการระบุว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้มันหาข้อระบุที่ว่าตายตัวแล้วก็ตรงตัวไม่ค่อยได้
อ่า ไม่ค่อยได้ละเพราะว่ามาจากญี่ปุ่นแล้วมาถึงบ้านเราบางคนซื้อรถเซียงกงมา
ใช่
แล้วก็มาตีว่าไอ้รถที่มันมาจากเซียงกงนั่นคือรถต้องถูกต้องเป๊ะหมด
ใช่ เป๊ะหมด
บอกไว้เลยว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ บางครั้งมันก็ใช่นะฮะแต่บางครั้งมันก็ไม่ใช่ครูต้องดู
ไม่เสมอไป
ไม่เสมอไปต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่าง การดูรถนี่ต้องดูองค์ประกอบดูเลขเครื่องเลขโครงดูสีว่าปีนี้ผลิตสีอะไร
อืม
ผมสามารถกล้าพูดได้เลยว่า CB92 คือค่อนข้างที่ว่าจะศึกษานะครับปีนี้รถปีนี้คือ จะมีแค่ปี59ถึงปี64เท่านั้น
ที่เป็นสีน้ำเงิน
ที่เป็นสีน้ำเงินนี่จะมีแค่ถึงปี61 62ถึง62
61
63 64นี่จะเป็นสีแดงสีดำสีน้ำเงิน3สี
อืม
อืม
นี่ก็คือข้อมูลของ CB92
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตัวคุณต๋อยเองอ่ะผมเชื่อว่ามีความรู้มากกว่าแค่ CB92 เพราะว่าในเรื่องของการจับอะไหล่ในเรื่องของการที่จะไปเดินได้เห็นสัมผัสตัวรถจริงๆรู้แล้วก็ได้ข่าวมาด้วยซ้ำว่าคุณเนี่ยมีเพื่อนเป็นเจ้าของรถ CB92 ที่เยอะที่สุดในญี่ปุ่นแต่แล้วผมก็มากล้าพูดได้ว่าถ้าเยอะที่สุดในญี่ปุ่นแล้วต้องเป็นคนที่มี
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
CB92 เยอะที่สุดในโลก อย่างนั้นได้ไหม
ครับได้
ได้กี่คัน
รวมรื้อก็ประมาณเกือบ20คัน
รวมรื้อด้วยคือรอที่เราประกอบ
ใช่แล้วก็ มีคันหนึ่ง คือเหมือนกับว่า CB92 นี่เป็นงานอดิเรก
อ่า
แต่ว่ารถที่ว่าขี่ใช้งานออกทริปออกอะไรเงี้ยแกจะขี่
อืม
CM72
CM72
อ้าวใช่
CYM ป่ะ
C ใช่ CYM
CYM72
ก็พูดง่ายๆก็คืออย่างบางคนดูง่ายๆเออเหมือน CB72 ทั่วไปแต่มันมีความแตกต่างตรงที่ว่าเป็นคาบูเดี่ยว
อ่า
เรือนไมล์ก็ไม่ใช่เขาเรือนไมล์ของ CB ครับ
อืม
ไม่มีวัดรอบ
ไม่มีวัดรอบ
อ่า มันมี เขาเรียกว่าจุดแตกต่างเยอะครับ
หลายจุด
หลายจุด
อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในรายละเอียดของรถแต่ละคันแต่ละคันเผื่อวันทันทีจริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าเรามีการคุยกันนอกรอบไปแล้วว่าปีหน้า
ครับผม
รายการเราจะไปที่ญี่ปุ่น เดี๋ยวผมให้
<laughs>
คุณต๋อยพาผมทัวร์1อาทิตย์เลยพาไปตามบ้านรถที่มี
ได้ครับ
CB92 เยอะที่สุดในโลก
แล้วก็ C70 400 C70
มี 400 400 470 ที่เยอะที่สุดในโลก 470 นี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถผู้ชายนะไม่ใช่4
ใช่
รถ 470 รถผู้หญิงบ้านเราอย่างนั้นไม่ใช่เป็น Dream
C 10 ใช่
250 470 นะครับก็เดี๋ยวจะไปเจอตามกันที่นู่นไปถึงแหล่งเลยแล้วเดี๋ยวไปขี่รถเล่นกันด้วย
ได้ ได้ครับ
อันนั้นเดี๋ยวเอาไว้ปีหน้าแล้วว่ากันรายการเราไปแล้วเราจะไปเยือนทีหนึ่งแล้วจะมาถ่ายรายการอีกทีหนึ่ง
<laughs> ยินดียินดีครับยินดี
ให้คุณต๋อยเป็นพาเป็นไกด์พาเลยแต่ตอนนี้เราก็ยังมาเล่าเข้ามาเรื่องของ มุมมองในการซื้ออะไหล่ในการเล่นอะไหล่ของคนไทย ที่บางครั้งเขาคิดว่าอะไหล่ที่ญี่ปุ่นจะต้องถูกกว่าในบ้านเราแล้วก็ซื้อจากญี่ปุ่นมาขายที่บ้านเราได้ไหมอย่างนั้น
ในความคิดผมตอนนี้ก็คือผมว่าไทยแพงกว่า
เพราะ
เพราะว่ามุมมองแล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงคนเล่นอ่ะเยอะ
อืม
เยอะกว่าญี่ปุ่น
อืม
พูดถึงถ้านับเป็นจังหวัดอย่างเงี้ย
อ่า
ก็พูดง่ายๆแค่ที่เขตที่ผมอยู่นะเอาเป็นอำเภอเงี้ย
อ่า
มีผมอยู่คนเดียว
โอ้ แทบจะเป็นอำเภอหนึ่งก็จะมีอยู่ไม่กี่คนที่อยู่ที่นู่น
ใช่ครับ ใช่ครับการจะรวมตัวกันแต่ละครั้งนี่ ก็พูดถึงง่ายๆก็อย่างล่าสุดที่ไปออกทริปนี่ เขาจะเป็นว่าภาคเนี้ยเล่นเป็นภาคเลยนะฮะ
อ่า
นัดภาคกับภาคมาเจอกันครึ่งทาง
โอ้โห อืม
อ่า ภาคผมเนี่ยเขาเรียกว่าภาคเหนือตอนกลางเอ้ยไม่ใช่อยู่ภาคกลาง
จังหวัดอะไร
ผมอยู่ชิบะไงใกล้ๆโตเกียวเขานับเป็นภาคกลาง
ชิบะ อ่าภาคกลางอยู่
อ่า แล้วมันก็จะมีภาคตะวันตก
อืม
เนี่ยชอบมา ขี่รถเล่นด้วยกัน ปีนี้นี่รู้สึกว่าฝนตกบ่อย
อ่า
ก็เลยมีจำนวนรถที่ว่าค่อนข้างน้อย
อือฮึ
ฝั่งผมนี่มีประมาณ10คัน
อือฮึ
ฝั่งนู้นก็10คัน ก็คือมาเจอกันระหว่างทาง
อ่าฮะ
แล้วก็ขี่รถกันอีกประมาณ70กว่ากิโลเพื่อไปที่พัก
อ่า
เหมือน ไปแช่น้ำร้อน แล้วก็ตอนเย็นมาก็คือ
อ่า มีกิจกรรมนั่งคุย
มีกิจกรรมนั่งคุยนั่งกินข้าวด้วยกัน
อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาต่อในช่วงเบรกต่อไปดีกว่าตอนนี้งั้นเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาไล่ระดับความเข้มข้นของเนื้อในหลายๆอย่างที่ผมเชื่อว่ามันเป็นมุมมองแนวคิดที่นักเล่นคนไทยบางครั้งไม่ใส่ใจเรื่องของวัฒนธรรมเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาเจอกันดีกว่าครับ
ครับ
ไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ